สักรูปหนึ่งเออ อุตส่าห์มาไกลจากชลบุรี มาไกลเพื่อสิ่งนี้เหรอพี่เอ๋
ชอบความลำบากเน้นใช้ชีวิต
ครับผม ตอนนี้ชีวิตใช้เราอยู่เนี่ย <laughs> อันนี้เพื่อนดำน้ำด้วยกัน เจ้าหน้าที่เองก็ไม่ได้หยุดเลยใช่ไหมเนี่ย
ชาวบ้านรออยู่
ไม่ต้องห่วงนะคะดิฉันได้แต่ยืนให้กำลังใจ ไม่มีใครให้ดิฉันยกของสักคน เหงามากบอกเลย รอหลังคลอดกันเถอะ <laughs> หลังคลอดเจอกัน
มายัง มายังแล้ว
เปลี่ยนสีเสื้อหน่อยทำลืมหนูเลย
โอ้ โอ้คุณบุ๋มเหรอยังไม่ได้กลับกรุงเทพเหรอ
สวัสดีค่ะ ไปไปไปกลับกลับอย่างเงี้ยแหละค่ะ
โอ้ เหรอ
ค่ะ
โอ้ขอบคุณนะคะ
มีไก่สดมาให้ด้วย
วันนั้นลูกสาวอยู่เกาหลีบอกว่าแม่ทำไมไม่ถ่ายคะคุณบุ๋ม ไหนไหนแล้วมันก็
<laughs> เอาถ่ายรูปให้หน่อย
ไอ้นี่
เอากล้องมา
เอาถ่ายให้หน่อยหนูเดี๋ยวแบบแม่ไอ้นี่ก่อนเซ็ตผมดีๆโอ้ยตายตายตาย นะคะ
ยังคะหนึ่ง
นะคะ ฝากหน่อยเนาะ จ้าถ่ายสองภาพสองภาพ
อะไรล่ะทำไมโอ้มันไป story ซะด้วยเดี๋ยว
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องไปไหน
เออ
ถ่ายแล้ว
กัง
ไป story แล้วไม่รู้อยู่กับใครอะส่งไปแล้วด้วยไม่รู้คุยกับใครอยู่นะ
เหรอ อืมลูกสาวอยู่เกาหลีก็เลยแซวแม่ เอากล้องธรรมดาเหรอเนาะ
ต้องธรรมดาเนาะ
โอ้ยแม่ก็
นะคะหนึ่งสองสาม
อาบน้ำ
ห้าหกเจ็ด
อ่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้มี
ค่ะอ่ะ
ตรงนี้มีกี่หลังคาเรือนคะแล้วก็
ตรงนี้มีประมาณสิบหลังคาเรือนค่ะ ที่ติดอยู่อารมณ์เหมือนแบบเกาะอย่างนี้เลยค่ะ ก็คือน้ำถูกตัดขาดจากตรงนู้น
ก็ออกไม่ได้ ล้อมหมดละทางรถก็ล้อมหมดละ
ล้อมหมดแล้ว ฝั่งนู้นก็ล้อม ฝั่งนี้ก็ล้อม จริงๆมันคือถนนที่ทะลุถึงกันอย่างเงี้ยค่ะ แต่น้ำมันจู่ๆมันมาตรงเนี้ยข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง ก็เลยกลายเป็นเหมือนสภาพเหมือนเกาะติดอยู่ตรงกลางนะคะ
มัน
เราได้ไก่สดมากับผักมาอะไรมา เรามาที่นี่ห้ารอบรอบสี่ห้ารอบแล้วค่ะ ใช่ทีมงานเราเอาข้าวมาลงที่นี่เอาของมาลงที่นี่
น้ำ
เพราะว่าตรงนี้น่าสงสารมากนะคะแล้วน้ำเทือกสวนไร่นานี่คือหายหมดเลยที่เขาปลูกกันไว้ ไม่เหลืออะไรเลยกัน
แล้วก็สวนทุเรียนสองสามเนาะ
อืม
เป็นทะเลหมดแล้ว
ลงทุนตั้งล้านสองล้าน
หายหมดเลยใช่ไหมสวน
โอ้ยหมดเลย
หมดเลย
ห่านเป็ดอีกตั้งเป็นร้อยๆเลย
ห่านเป็ดลอยตามน้ำว่ายน้ำละลา
นู่น ไปเกาะอยู่ตรงนู้น
ตามจับก็ไม่ได้
อืม
เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ครับทะเลสาบ
ใช่
ทะเลสาบ
ทะเลสาบดอนเกาะ
มีห่านมีเป็ดเดิน
เออดี
ว่ายน้ำกันเต็ม
ค่ะ
ไม่รู้จะไปต้อนกลับมายังไง
พอเข้าใกล้มันก็หนี
แล้วก็นาข้าวก็จมแล้วข้าวอ่ะน่าสงสารคืออย่าง
มันก็กระโดดหนี
อย่างบางพื้นที่จังหวัดอื่นเนี่ยเขายังมีการเตือนใช่ไหมคะว่าเออให้เกี่ยวข้าวให้เสร็จเรียบร้อยนะ เดี๋ยวน้ำจะปล่อยมาวันนี้นะอ่าแต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่เนี่ย
มาเร็วน้ำมาเร็ว
คือคือน้ำมันมาก่อนที่ข้าวมันจะเหลืองพอดีอ่ะมันกำลังเขียวเขียวเหลืองเหลืองอะค่ะคือเก็บไปตอนนั้นราคามันก็ไม่ดีเขาก็เลยแบบยังไงแล้วจู่ๆน้ำมันก็มา
มันเหมือนเป็นข้าวเม่าอยู่ใช่ไหม
เนาะ เออเขาเมาอยู่
อ่ามันยังไม่เหลือง
ใช่ก็เลยตายหมดข้าวตายหมด
โอ้ยขอบคุณที่มาอีกครั้งเนาะเนาะ
ทีมหนูมาครั้งที่ห้าแล้วแม่
เหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ เอาให้มาตลอด เพราะตรงนี้น่าสงสารติดเกาะอยู่
ใช่ใช่ไปไม่ได้เลย
ใช่
ขับรถอ่อนๆอย่างแม่เนี่ยว้ายไปไหนไม่ได้เลย
น้ำมันมีท่าทีลดลงบ้างไหมคะ
ช้า
มีแต่เพิ่มครับส่วน
มีแต่เพิ่ม
ช้าช้า
ส่วนทางนู้น
ตรงนี้มีแต่เพิ่มอ่ะ
ถนนฝั่งนู้นมันลดแต่ฝั่งนี้มันเพิ่มเพราะน้ำโขงกับน้ำห้วยมงมาประจบกันตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อย
อ่ะปะโถ
ฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะเนี่ย
อืม
ฝนนะเพิ่งจะหยุดหน่อยนะ
ใช่ หนูมาเมื่อคืนก็ตกตลอดทางจนถึงตอนเนี้ย
อืม พายุเข้าเนาะสุริสุเลอะอะไรนะ
มีมีตะไคร้ไหม
ๆตกเพิ่มไหมก็จะตกเพิ่ม
ต้มยำเหรอคะ
ใช้ด้วย
ลุงลุงตะโกนเรียก จะต้มยำเหรอคะ
แล้วครูอ้อยหายไปไหนเนี่ย
ครูอ้อย
ใครทั้งสวนก็มา
ไอไปเผาศพ
อืม
เพราะถ้าว่าโทรไปแกไม่รับ
คนในบ้านนนสวรรค์ตาย
เออ
เออถ้าว่าโทรไปแล้ว
หลังบ้านแม่นั่นแหละ
อยู่ที่บ้านบ้านแกอยู่ไหน
น้าทันนะทัน อยู่ที่เอ่อ บ้านนนสวรรค์น่ะ
อืม
เออ อันนี้ดอนก่อใช่ไหม
ทำไมตายทำไปเพราะหมายถึงว่าไปโดนอะไร
แกเป็นเบาหวานความดันเป็นหลายอย่าง ไม่ไม่แต่งงานนะเป็นสาว
แล้วอย่างนี้จะเรียกเรียกชาวบ้านมารับกันยังไง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปตามเรียกเอาอืม เหมือนวันนั้นแหละค่ะ
ฝนมาอีกแล้วเห็นปะ
เออ
พูดถึงตะไคร้ก็มาเลย
นี่แค่พูดถึงนะ แค่ขอตะไคร้
คนลงแม่
ไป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 เข้าบ้านเข้าบ้าน
อันนี้ใจไอ้คนละลงไปกลางน้ำ
นี่ ไก่ไก่ไก่
ของ จี พี เอส พามา
ค่ะขอบคุณมากนะคะทุก
เอาเหรอ
ได้เขียน
หน่วยงานคุณปุ๋ม
ค่ะขอบคุณมากสู้ๆนะคะสู้ๆนะ
คุณค่ะ เดินทางปลอดภัยนะ
ได้ค่ะอ่ะฝนเริ่มตกแล้วไปเรากลับ
ค่ะค่ะฝนเริ่มตก
เอาเอาไมค์ออกไหมลูก
อ๋อ
สวัสดีครับขอบคุณครับสู้ๆครับ
ค่ะ
ไก่สดแบบระวังหมาจะเอาไป กลิ่นมันยั่วยวน
เข้าเข้าไหม
ไหนเราพ่อมาเอารถเอารถแม่แม่เข็นไป
ปิดไลฟ์ไม่ได้ ไปเลย
หนูสาวมานิดนึง
คือจะมาภาพถึงช่องเก้า
เห็นคูปองแล้วก็จบเลย
ถือไก่ใช่ยังไม่ถ่ายรูปเลย อย่าเพิ่งครับ จับจังหวะไม่ได้
จะเต้นแล้วงงเลยอะขยับไปได้สามที
อาอาสาเราก็ได้อาสาเราถือไก่พี่เข้าช่วยถือไก่เลย
โอเค
ยังไม่ได้ภาพเลยถือไก่ด้วยครับถือไก่เอาคน
ไงอะเดี๋ยวเผลอกิน
เอาถือไก่ไปมุมนี้ก็ได้
เอาโลโก้ออกเอาโลโก้ออกโอเค
ถ่ายข้างหน้าหน่อยอ่าถือไก่ด้วย
โอเค พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอเคนั่นน่ะออกโทรทัศน์เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ้าว หนึ่งสอง
นี่ออกช่องเก้าใช่ไหมคะ
โอเค
โอเคครับน้องหนึ่งสองสามครับ อีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
โอเค สู้นะ
เราต้องพูด
สู้